ขอตั้งจิต
ขอขมากรรม
ขอขมากรรม
พ่อแม่
พ่อแม่
ครูบาอาจารย์
ครูบาอาจารย์
ผู้มีพระคุณ
ผู้มีพระคุณ
ที่เคยล่วงเกิน
ที่เคยล่วงเกิน
ทางกายวาจาใจ
ทางกายวาจาใจ
ใดๆที่ไม่ดี
ใดๆที่ไม่ดี
ขอระลึก
ขอระลึก
น้อมจิต
น้อมจิต
ขอขมากรรม
ขอขมากรรม
ขอปลดล็อก
ขอปลดล็อก
เปิดทางชีวิต
เปิดทางชีวิต
ให้กับตนเอง
ให้กับตนเอง
ได้มีความสุข
ได้มีความสุข
ความเจริญ
ความเจริญ
ความสำเร็จ
ความสำเร็จ
จากนี้ไป
จากนี้ไป
สาธุ
สาธุ
ปิ่นบูชาครู ในวันนี้ ลูกได้บวงสรวง ถวายผลไม้9ชนิด ธัญพืช9อย่าง ข้าว9สี น้ำดื่ม นม และของบูชาต่างๆ ถวายบูชา บารมี ครูบาอาจารย์ ทุกพระองค์ทุกพยาน ขอบารมี พระมารดา ณ เทวาลัย พระแม่ศรีมหาอุมาเทวีชลบุรี องค์ประธาน โปรดรับรู้ รับเครื่องสักการะ ที่ลูกทั้งหลาย ได้ร่วมใจ
กันถวาย
บูชา
บูชา
ถวายเครื่องสักการะ
ถวายเครื่องสักการะ
ทั้งหมดนี้ แด่เบื้องบน แด่ครูบาอาจารย์ ด้วยศรัทธา ลูกได้สละปัจจัย
ได้สละปัจจัย
ในการบูชา
ในการบูชา
พานครู พวงมาลัยต่างๆ
อะไรต่าง
และถวายเครื่องสักการะต่าง
ๆและถวายเครื่องสักการะ
ๆ ด้วยศรัทธา ในพิธีถวายพานครู
ถวายพาน
เสริมพานครู และพิธี อาบน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ อาบน้ำนมทิพย์ เพื่อเป็นมงคลแก่ชีวิตตนเอง
เพื่อเป็นมงคลแก่ชีวิตตนเอง
นับบัดนี้ ลูกขอสรรเสริญ
ขอสรรเสริญ
บารมีครูบาอาจารย์
ครูบาอาจารย์
ที่มาสถิตกายสังขารลูก ได้เปิดรับ บารมี ครูองค์ใน ในการรับพานครู เสริมพานครู เพื่อเป็นมงคลชีวิต ลูกได้ตั้งใจ ปฏิบัติบูชา งดเว้นเนื้อสัตว์ ตั้งใจอยู่ในศีลธรรม ถวายบูชาความดีนี้
บูชาความดีนี้
ด้วยศรัทธา
ด้วยศรัทธา
ขอทุกพระองค์
ขอทุกพระองค์
โปรดเมตตา
เมตตา
รับเครื่องสักการะ
รับเครื่องสักการะ
ที่ลูกทั้งหลาย ได้ร่วมใจกันถวาย
ถวาย ร่วมใจกันถวาย
ด้วยเถิดเจ้าค่ะ
ด้วยเถิดเจ้าค่ะ
ลูกทั้งหลาย
ทั้งหลาย
ขอน้อมจิต
ขอน้อมจิต
เปิดรับบารมี
เปิดรับบารมี
ครูองค์ใน
ครูองค์ใน
ในการประกอบพิธีบูชาครู
การประกอบพิธีบูชาคร
ด้วยศรัทธา
ู ศรัทธา
สาธุ สาธุ